สนามชายแดนสุดแสน
อะไรฮะ
ใครปามะม่วง ใครปามะม่วงคะ
ไม่ปาของขึ้นมาบนเวทีนะครับ
ใครปามะม่วงคะ ใครปามะม่วงเอ่ยยกมือได้ไหม กล้าปาต้องกล้ายอมรับนะปาทำไมเอ่ย ใครปาคะ อะไรนะ เจ้าหน้าที่ฝากดูหน่อยได้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยไม่แน่ใจ พี่เสื้อสีขาวเหรอใช่ไหม คนไหนคนไหน เกิดอะไรขึ้น หัวทองคนไหน หนูงงมากเลย ไม่ชอบเพลงนี้เหรอคะหรือว่ายังไงอะ เกิดอะไรขึ้นคะ อะไรนะ เจ้าหน้าที่ฝากดูหน่อยได้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยไม่แน่ใจ พี่เสื้อสีขาวเหรอใช่ไหม คนไหนคนไหน เกิดอะไรขึ้น หัวทองคนไหน หนูงงมากเลย ไม่ชอบเพลงนี้เหรอคะหรือว่ายังไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ มีใครเห็นไหมว่าใคร จากตรงไหนเอ่ย คนไหน ไม่รู้ด้านหลัง ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อเมื่อกี้ใครปา อะไรนะ
เดี๋ยวต้องดูกล้องอยู่ครับ
มีกล้องมีกล้องโอเคโอเค โอเคได้ งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอ่อดูในกล้องแล้วค่อยนี่เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไอ้นี่กันต่อ